กราบสวัสดีครับพบกับผม My Cast Gaming แล้วนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันต่อเลยกับ God of War Remaster ภาค 3 นะฮะครับผม โอเค หลังจากที่เราจัดการเฮเดรสไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ดูซากมันนอนตาย เราก็จะมุ่งหน้าไปลุยกันต่อเลย Let's go ได้มาแล้วนี่ไง ดาบศักดิ์สิทธิ์กระชากวิญญาณเฮีย ลองดูเลย และอย่าลืมเกมดีมีคุณภาพต้อง Rio Game เท่านั้นครับ ผมลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยจ้า เฮ้อเรียบร้อย เชื่อฉีก จ้าบิด ชาทักทายตั้งแต่ต้นเกมนะจ๊ะเฮ้อ เชื่อทุบกะโหลกล้าไหมเฮ้อ ดึงเชื่อ ก็กดอันด้านซ้ายเป็นเปลี่ยนอาวุธนะฮะ กดขึ้นเป็นดาบไฟ กดนี่เป็นดาบดูดวิญญาณ ตามสูตรตามฟอร์มว่ากันไป ดำน้ำ ทีนี้เราได้ดูดจิตวิญญาณของ ฮาเดสมาเรียบร้อยแล้วฮะ เราสามารถดำน้ำแหวกว่ายกับภูตผีปีศาจได้อย่างสบายใจเฉิบ ไม่ต้องไปเกรงกลัวมันแล้ว ทีนี้มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วฮะ บังโล้นซะอย่าง เป็นไง เฮ้อ ยังไงต่อ มีอะไรแวบๆ ชึบ เปิดประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู เปิดแล้วจ้า โอเค พุ่งเหล่าชายลงไป น่าจะกด R1 ฮะ เพื่อทำการพุ่งให้ไวนะฮะ จะเอ๋อ้าว นั่นใคร เกโต๊ด
Can it be?
อย่าบอกนะแกจัดการก็
Does this mean Lord Hades rules no longer?
ฮาเดสไปเรียบร้อยแล้ว งงอะสิมึง เจ้ายักษ์น้อย ก็ พอดีเลย
Dead?
จังหวะพูด ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังฮะ
Hades deserved to suffer,
ก็คือว่าจะบอกถึงประวัติเกโตตอนยังเยาว์วัยฮะ
though I thought his death impossible.
ยังเด็กอยู่ ก็คือว่าที่เขาแค้นอาจจะ สืบ เนื่องมาจาก
I will keep that in mind, Spartan.
ภาคนั้นหรือเปล่า ตอนที่เกโตยังเด็กเนี่ย แม่เขาได้โดนจับตัวไป เทพเจ้าฆ่าหรือจับตัวเนี่ยฮะสักอย่าง
God to use a Hyperion
ถ้าคุณผู้ชมได้เคยเล่นใน God of War ใน PSP มาคุณผู้ชมจะรู้ดี
And that one has not been in use for centuries. I'm sure it's broken, otherwise I would have saved my beautiful...
ก็น่าจะ ย้อน ตอนเกโตในวัยเด็กมากที่สุดฮะ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวรวมกับวัยเด็กฮะ ก็คือว่าเก โตเนี่ยเขาแค้นฝังใจแล้วเขาโดน
I wasn't always like a monster.
พวกสปาร์ตันเนี่ยจับตัวไป
Was once the most prized craftsman in all of Olympus.
ฮะ แต่ว่าก็เขาก็อาจจะเป็นลูกเทพอะฮะ แต่ว่าเป็นลูกเทพ
Zeus rewarded me with my marriage to the beautiful Aphrodite.
ตกสวรรค์ ก็เลยต้องมา
My mother, Hera, bragged of my talent.
ลำบากลำบน กับการต่อสู้ฮะ คนอื่นได้สบายหมด
But the day you killed Ares was the day my world
แล้วนี่ยักษ์ตัวนี้ฮะเขาได้เล่าประวัติของ เขา
That day, Zeus became the fiend you
ว่าลูกสาวเขาได้โดนจับตัวไป
worship.
แพโดล่าฮะชื่อลูกสาวเขาโดนจับตัวไปโดนซุดเนี่ยฮะ โดนจับอยู่เขาเป็นแค่ช่างตีเหล็กคนหนึ่งฮะแต่ว่าซุดเนี่ยกลับทำร้ายจิตใจเขาด้วย นำตัวลูกสาวเขาไปแต่ว่าเขาได้ทำตัวแทนเพโดล่าไว้เพียบเลย ก็คือรูปปั้นนั่นเองที่เราเจอตั้งแต่ part แรกๆอะฮะ
She still lives, Spartan.
เขาโดนจองจำอยู่ในนรกนี้มานานฮะเจ้ายักษ์ตัวนี้ ผมว่าเนื้อเรื่องนี้ก็ผมว่าน่าสงสารนะฮะพวก ไททันเนี่ยถ้าแพ้เทพผมสังเกตภาค2นะฮะตั้งแต่ไกอาแล้วที่ยอมแบกแผ่นดินไว้แต่ละคนนี่ก็ต้องรับหน้าที่แต่ละอย่างฮะ หลังจากแพ้ศึกแต่ว่าคราวนี้เคโตสอุตส่าห์จะนำมา แก้แค้นแบบเปลี่ยนแก้ไขอดีตฮะแต่ว่าไกอาเนี่ยไม่ยอมให้เกโตสไปสู้ร่วมด้วยเหตุการณ์ก็ปั่นป่วนอย่างที่เห็นนะฮะ ก็โอเคไปลุยกันต่อเลยจ้ะ เพื่อบังล้น เพื่อโอ้โหสวยงามเลยดึงนี่ครับปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนขอเปลี่ยนดีกว่าชอบอย่างนี้ เพื่อ โดดไปเกโตส ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะจ๊ะดูแลตัวเองกันด้วยส่วนน้องๆก็เพิ่งปิดเทอมนะครับ ก็ช่วยพ่อแม่ ดูแลบ้านเรือนมั่งนะครับคุณหนูๆหลังจากดูคลิปจบแล้ว ด้วยความปรารถนาดีจากบังโล้นนะจ๊ะบังโล้นโดนต่อยแล้ว ประเดิมเจ้าแรกจ้า เพื่อน้องค้อนตุ้มใหญ่ กระแทกไป เฮ้ยโอ้โหอย่าลุมซิ อย่าลุมซิ พี่ไม่ชอบให้หนูลุมเนาะ เฮ้ยไอ้เหี้ยฟาดกันเองซะแล้ว เฮ้ย โอ้ป้อย ขอหน่อยจ้าทีนึงทีเดียวเองอีกทีเอ้ยกดพลาด ไอ้เหี้ยโดนตบหน้าขมำเลยเฮ้ยหน้ายุบแล้วตุ่ม กดพลาดเอาใหม่แก้มือฮือโอ้โห เตะอัดกำแพงครับ จะหนีไปไหนจ๊ะเตะอัด กระแทกออกไป เฮ้ย เตะอัดทำไมอัดยักษ์มันไม่ยักษ์มันไม่ปิววะเฮ้ยเตะอัด ไม่สะใจเตะอัด เฮ้ยจะตีอะไรใครมึงนี่ เอะอะก็ตี ทำเป็นวัยรุ่นไทยไปได้ใจร้อนเหลือเกินนะ เฮ้ยเอาไปแดก จ้า จ้าเฮ้ยเจ้ากดผิดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยมือลอยอะไรวะเฮ้ยชา เฮ้ยชา ชิชา ดับไป เฮ้ยหลบก่อน ปั่นด้วย ปั่นด้วยดับ ปั่นด้วยดาบโซ่ โอแล้วโอแล้วยังไง ขอยืมหน่อยนะ ยืมหน่อยนะเดี๋ยวคืนเอาคืนไป ว่าไงจะขยับไหมอีกตัวหนึ่ง ไม่ขยับก็แล้วไปมึงขยับปุ๊บมึงโดนแน่ ไปต่อจ้ะ คาดว่าไอช่องฝั่งหนูไม่น่าจะมีอะไรนะฮะเราขอไม่ไปนะผมขอไม่ไปดีกว่า ก็ค่อยๆหมุนไป เผื่อเจอทีเด็ดอะไร วันนี้ถ้าคลิปสั้นยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่พอดีว่า กับผมเนี่ยมีธุระฮะก็เลย มีงานกิจเข้าฮะ ผมเป็นพลเมืองที่ดีผมก็ต้องรับใช้ หน้าที่ฮะต้องมีงานด่วนฮะก็เลย มีเวลาว่างก็ได้อัดสักเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมฮะ channel จะได้ไม่โล่งนะฮะเผื่อคนไหนอยากรอชมดูอยากรอชมอยู่ ใช่ พูดก็พูดผิด สมองกำลังเบลอฮะ ชอบังโล้นเปิด โอ้โหวิญญาณลอยให้ว่อนเลย ก็ฮาเดสอย่างว่าฮะ ฮาเดสมันเป็นผู้คุม แห่งนรกฮะก็ต้องคอยดูแลวิญญาณแล้วทีนี้พอมันตายปุ๊บ วิญญาณพวกนี้ก็ถูกปลดปล่อยฮะก็เลยล่อนเล่ไปเลยแต่ไม่มีจุดหมายปลายทางฮะก็ล่อนเล่ไปเรื่อย ในเรื่องจริงไม่มีอย่างนี้ฮะ <laughs> ที่จะมีบังโล้นไปบุกขนาดนี้ให้ตายเหอะยืมตัวหน่อยกระซวกกระซวก ไส้ไหลครับ เป็นสไปดี้อีกแล้วจ้าเฮือ เอื้อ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 บิดฝาขวด รู้แล้วบิดฝาขวด บิดฝาขวด ว่าไงจ้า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  เดี๋ยวพี่เก็บเอง บิดฝาขวด บิดฝาขวดชาเรียบร้อย โอเคเราไปพุ่งไปเข้าประตูกันดีกว่า นั่นแน่ ใครมาอีกครับผมดูพี่บังโล้นเราเลือดเต็มหน้าเลยจะโหดไปไหนเนี่ย นั่นไงผู้ช่วยออกมาอีกแล้วเลขาส่วนตัวของบังโล้นฮะ คนนี้เลย ติดต่องาน โชว์งานจ้างได้นะครับ <laughs> โดยพี่บังโล้นเรานั่นเองฮะผู้ติดต่อ เพื่อ ก็อย่าลืมแล้วกันฮะสรรหาเกมดีคุณภาพก็ต้อง Leo Game นะครับผม โปรโมท2ที่เลยครับเนี่ย <laughs> ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้มีกิจกรรมนะฮะ ก็เข้าไปชมได้ แจกของรางวัลมากมายฮะทุกเดือนฮะสำหรับพี่ลีโอเขาป๋าจริงๆนี่น่าจะเป็นเทพคีออสฮะ คีออสนะไม่ใช่วีออส เป็นเทพแห่งพระอาทิตย์ฮะแห่งแสง เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเป็นเทพวีออสแต่ยุ่งเลย คีออสเฮ้ยอะไรวะน่ะ เสียงนี้คุ้นๆไว้เฮ้ย เคโทสหยุดมองนิดนึงมันคืออะไร โอ้โหไกอามึงยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ทานสปาร์ตัน จะบอกก็คือว่าไกอาเนี่ยมันต้องการให้เรามาช่วยมันฮะ แต่ว่าคงสายเกินไปแล้วล่ะ ทีเคโทสบอกให้ คุณช่วยคุณกลับ เมินข้ามทีนี้แหละบังโล้น ไม่มีโอกาสจะช่วยใครแล้วไปด้วยตัวคนเดียวเดี๋ยวป่ะเคโทส จัดให้ ตามใจคอเกม ผมไม่อยากทำอย่างนี้หรอก ไม่อยากทำให้ไกอาเจ็บปวดแต่มันก็ต้องขออภัยแทนแฟนคลับไกอาด้วยนะจ๊ะ คนละไกอาแล้วทุยไอ้บ้า นั่นมันไกอาวงนักร้อง นี่มันไกอา หัวหน้าผู้นำแห่งไททัน เคยฟังไหมฮะไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เราเป็นช่องแบบว่าผมพยายามจะทำให้ช่องปราศจากลิขสิทธิ์มากที่สุดฮะป้องกันทุกอย่าง ก็เพื่อคุณผู้ชมฮะ จะได้ติดตามกันไปยาวๆ เฮ้ย ชาร์จแบตแป๊บจอ เกโตสยังไง ปล่อยเฮ้ยเอาใหม่ หูต้องใช้แรงกดด้วยนะเชื่อไหมครับ แป๊บนึงฮะคุณผู้ชมชาร์จกี่ที ทีนี้น่าจะได้แล้วนะอ๋อ เอ้ย นี่ฮะแป๊บนึงฮะ กระแทกไฟฟ้ามาโอเคคราวนี้ชาร์จเต็มแล้วเตรียมตัวปล่อยจรวดเกมตัวปล่อยจรวดลงรูทิ่มช่าหนองไหลเลยไกอา เพื่อหนองระเบิดครับ โหล่วงลงไปเลยเคโทสเราจะใจร้ายกับมันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ช่วยไม่ได้ฮะหักหลังเคโทสก่อน อย่าลืมมือเอาคืนไป ขวางทาง เอาไปต่อเองแล้วก็ปีนขึ้นมาใหม่นะไกอา โอเคมือล่วงไปแล้วฮะ โอ้เลือดยังเต็มอยู่ แปลว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆนี่ไงเห็นว่าเข้ายังไม่ได้ฮะ หรือว่าต้องผ่านอะไรไปแน่ๆเลยมีของดีอะไรออกมา บังโลนพร้อมเสมอนั่นแน่ คานขึ้นมาแล้วจ้า โอ้โหอุ้ยเฮ้อมาพร้อมลุยครับ โดนสปาร์ตันหน่อยเป็นไง ปานอย่างนี้ปานเป็นน้ำผลไม้เลยมึง เฮ้อลบช่อเฮ้อเฮ้อฮ่า เฮ้อฮ่า เฮ้อฮ่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเกาะกูอีกแล้วเกาะกูอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ยจับไม่ได้ด้วยปันนั่นแหละขอตัวหน่อย ยืมตัวค่าตัวแพง รีบจับตัวก่อน เดี๋ยวหายเตะไปนู่น ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้มันจองล้างจองผลาญมึงตกลงเป็นหมาหรือเป็นปิงวะเนี่ยฮะ ชนแม่งให้แหลก ชนให้แหลกโออีกแล้วบิดฝาขวดสักตัว ฉีกคนให้หมาดูครับเอาละปันเฮ้ยปันปัน เอาดาบกระแทกวิญญาณออกมาดีกว่า เฮ้ย เคียวกระแทกวิญญาณครับเป็นไงเป็นไงเป็นไงสะใจไหมอ่ะ มันไม่คล่องแคล่วเลยอ่ะขอเปลี่ยนเถอะ อย่างนี้ดีกว่า เนี่ยแหละ เฮ้ยเฮ้ยยังจับไม่ได้ นั่นแหละชนแม่งให้ลอยไปเลยเหวี่ยงอาจกำแพง รู้จักไหม เฮ้ย อาจกำแพงกระแทกเลือดกระฉูดเฮ้อเฮ้อ มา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  คนไหนอยากเจออีก ฉีกฝาขวด มา เฮ้อเฮ้อกระแทกไป เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเพื่อเพื่อ เฮ้อกระเด็นลงไป กระเด็นลงไปกระเด็นลงไป ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ภาษาแปลกวันละคำมาอยู่กับผม จะเอ๋ยังไงกับมันดี อัดกำแพงดีกว่าสะใจกว่าเยอะ ยังไม่ตายโอ้โห เอ้ยทำไมยังไม่ตายอ่ะ โหมึงนี่อึดจริงๆเรียบร้อยเดี่ยงมองเท่ง ฮ่า ปึ๊บ เก็บเลือดแป๊บ เชื่อเต็มสักที เฮ้อสุดหล่อไปต่อ วิ่งมาแล้วจ้า จ้าเอ๋ ว่าไงจ้านางนกจ๋า โอ้โหหน้าตามึงนี่โคตรน่ากลัวเลยครึ่งนกครึ่งคนไหมเนี่ย ติดแล้วจ้าออกไม่ยังไงต่อ L2 เฮ้ย L2 สี่เหลี่ยมอ๋อยิงปุ๊บ ก็คือว่า L2 สี่เหลี่ยมยิงปุ๊บให้นกมาทีนี้กด L1 O L1 O กระซวกกระซวกกระซวกแล้วก็จ้ำฉีกโอ้โหสะใจว่ะ สุดยอดชอบอย่างนี้มากโดนใจไวโจเลยครับ อย่างนี้เลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องยิงแล้วครับ จำ เฮ้ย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  เอาใหม่เอาใหม่โทษทีฮะเล่นไปหน่อยครับผมอ๋อนี่ไงดี ได้เวทแดงเขาหน่อย ไม่ถึงว่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วไป ถึงแล้ว เชื่อโดทีขอบคุณมากที่เป็นยานพาหนะให้ข้า โอเค เก็บเวทก่อนนะครับผมเลือดเต็มหน้า ก็โอเคครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เจอกันใหม่เมื่อฟ้าสางสวัสดีครับติดงานธุระใหญ่หลวงต้องรีบไปก่อนครับผม